สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายกันไปนานมากๆนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคันนี้เลยค่ะ รถ SUV 7 ที่นั่งเหมือนกันนะคะ กับ Toyota New Fortuner ค่ะ 2.4 ขับ 2 ปี 2016 นะคะ ตัวนี้ไมล์ขับไปหลักหมื่นเท่านั้นค่ะ และมาพร้อมกับราคาพิเศษ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามากันเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ให้เห็นสภาพตามจริงหน้างานแบบนี้ 100% เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวด้านหน้าของตัวรถก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีน้ำตาลแบบนี้เนาะตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวไฟด้านหน้าจะเป็นตัวไฟหน้าแบบ Minor Change แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกจะเป็นไฟ LED แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ ปี 2018 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ตัวนี้ ดอกนะคะยังแน่นๆนะคะ ปี 2018 เนาะแล้วก็แม็กอัลลอยแบบนี้เลยนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวในตัวจะอยู่ที่กระจกทั้งสองด้านของตัวรถเลยนะคะ ที่จะเปิดของเขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ สภาพตัวรถคือยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ลูกค้าตัวนี้คือรับมาแบบนี้นะคะ ตามหน้างาน 100%เนาะอย่างที่หยกได้บอกไปเบื้องต้นนะคะ ตัวเบาะของเขาจะยังเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ จะยังไม่คู่หน้าเนาะปี 2016 ภายในจะเป็นภายในสีน้ำตาลนะคะ ตามสไตล์ของตัว 2.4 นั่นเองนะคะ ทางด้านของตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกออโต้4บานแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้4บานค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ รวมไปถึงประตูหลังนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นั่นเองนะคะ ทางด้านของพวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function แบบนี้เนาะ ด้านล่างนะคะ ของตัวพวงมาลัยมี Airbag ให้นะคะ รวมไปถึงตัวพวงมาลัยสามารถเพิ่ม volume ได้ลด volume ได้ค่ะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ แล้วก็ มีเป็นตัว Paddle Shift เนาะเอาไว้สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันนะคะ ทางด้านบนของพวงมาลัยเขาจะเป็นลายไม้แบบนี้เนาะลูกค้า อย่างที่หยกได้บอกไปนะว่าตัวไมล์ขับไปหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ 62,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาเนาะได้เลขไมล์ตัวเลขแบบนี้มาเลยนะคะ มาต่อทางด้านหน้าจอของเขานะคะ จะเป็นตัว DVD Touch Screen แบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Air Auto แบบนี้นะคะ แอร์เย็นมากๆนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนหายห่วงนะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner เนาะทางด้านหน้าจะมีที่ชาร์จแบตให้ 2 รูด้วยกันเป็นตัว Power Outlet 1 รูนะคะ แล้วก็สาย USB 1 รูค่ะ แล้วก็การลื่นไถลการลื่นสะบัดมีมาให้แบบนี้เนาะทางด้านของตัวเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ให้นะคะ ก็ทางด้านหน้าของตัวรถก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารเลยนะคะ ทางด้านหลังห้องโดยสารค่ะ ก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันเนาะเดินด้ายสีขาวแบบนี้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ตัวรถเนาะจะยังคงต้องมีการปรับสภาพนะคะ ลูกค้าแล้วก็ ตัวนี้ได้แอร์ราว3ตอนแบบนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีที่ชาร์จแบตให้ 2 จุดด้วยกันนะคะสำหรับตัวด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ดอกยางนะคะ เป็นยางปี 2018 นะคะ แบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลยนะ แต่ว่าดอกยังแน่น ๆ แบบนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า ไฟด้านหลังของเขานะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ light guiding แบบนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องหลังออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ แล้วก็ทางด้านของตัวชุดยางอะไหล่นะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะฝาหลังอย่างที่เราได้บอกไปเนาะว่าเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้นะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ก็คันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ ลูกค้า SUV 7 ที่นั่งแบบนี้นะคะ ก็ราคาประหยัดแบบนี้นะคะ ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยเนาะนี่นะคะ ทางด้านของห้องโดยสารนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลย หรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ จะจุผู้โดยสารสามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ ทางด้านของตัวรถนะคะนี่นะคะ อันนี้คือสภาพตามเดิมที่เรารับมานะคะ ลูกค้าจุดไหนที่ต้องมีการ เก็บงานหรือ service นะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะยังไงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถนะคะ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเนาะไม่ว่าจะสนใจเป็นคันนี้เลยนะคะ หรือว่าดูเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นอยู่นะคะ ก็ติดต่อยกเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้สต็อกรถเราแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมส่งมอบนะคะหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะ มากกว่า 160 คันด้วยกันนะคะ ติดต่อยกเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 065 ค่ะ 549 5296 นะคะ หรือว่าเดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอย่างสุดความสามารถแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ